ค่ะ ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ไม่ว่าคุณจะลืม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาเข้าสู่ระบบ Facebook ในกรณีที่ว่าจำอีเมลแล้วก็จำเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้นะคะ อันดับแรกเข้าไปที่ Facebook กันก่อน ไม่ว่าจะเป็นเฟซอะไรเฟซสำรองหรือว่าเฟซหลักก็แล้วแต่นะคะ เข้าไปก่อน จากนั้นให้ทุกคนกดค้นหาบัญชีที่เราต้องการจะเข้าสู่ระบบค่ะ เข้าไปที่การค้นหาใน Facebook จากนั้นก็พิมพ์ชื่อ Facebook ที่เราต้องการจะเข้าสู่ระบบ แต่ว่าอยากจะเข้าสู่ระบบเนาะแต่จำอีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไม่ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเราเจอเฟซที่เราต้องการจะเข้าสู่ระบบ แต่เราจำเบอร์และโทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ของตัวนี้ไม่ได้ให้เรากดแตะเข้าไป จากนั้นเราจะเห็นจุดวงกลม 3 จุดนะคะ จุดวงกลม 3 จุด เราจะเห็นจุดวงกลม 3 จุดนะ คือตัวนี้ใกล้ๆตัวสัญลักษณ์ Messenger ให้เรากดแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นกดคัดลอกลิงก์และกดออก กดออก ทีนี้กดออกให้อยู่หน้าตาแบบนี้นะคะท่านผู้ชม จากนั้นกดแตะไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือค่ะ ให้ทุกคนเลื่อนขึ้น กดออกจากระบบ กดออกจากระบบ ทีนี้ค่ะทุกคนกดเข้าสู่ระบบบัญชีอื่น เข้าสู่ระบบบัญชีอื่น จากนั้นนะคะ ให้เราลบเบอร์ที่มันขึ้นให้เองนะลบทิ้งเลยนะคะ แล้วก็กดค้าง กดวางที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านเลยค่ะ ขออนุญาตใส่รหัสผ่านสักครู่ หลังจากที่เราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดเข้าสู่ระบบได้เลย ไม่รู้ว่าน้ำใส่รหัสผ่านถูกไหมนะ <laughs> โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม มาดูซิว่าใช่ไหม ใช่เฟซที่น้ำกดคัดลอกเมื่อสักครู่หรือเปล่า โอเค ใช่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ไม่ว่าคุณจะลืมอีเมลหรือว่าลืมเบอร์โทรศัพท์เนี่ย ขอแค่คุณจำรหัสผ่านได้ คุณก็สามารถเข้าใช้งานบัญชี Facebook ได้แล้วค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ